เอาช่องเชื่อเรียนเนาะ
จะเป็นนาโน่ไอ้ตูบ่
โอ้เข้ากันด้วย
เสือร้องไห้ทุกคนเลย กินแบบสดๆเลย ตัวบีมัน
อยู่หูดอน ผู้ของหนัก
ทักทายสบายดีทุกคน มื้อนี้ในผ่านมาหาซอยเวะบ้านการเมืองทุกคนเลย มาซอยดองญาติพี่น้องนะ มื้อนี้เป็นมื้อห่อข้าวต้มมื้ออุ่นดองทุกคน เดี๋ยวในผ่านสิไปหา เฮ็ดกิจกรรม อาหารดีก่อนทุกคนเลย ไปเบิ่งเคยเขา ห้าสัตว์ทุกคน ล้มโง่ตัวหนึ่ง กำลังเตรียมตัวทุกคนเลย อยู่บ้านนาปอดนะ เมืองอาสาพรแขวงสะหวันนะเขต โตใหญ่บ่โง่นะ
ซ้ำบ่เป็น เปของมึง
โอ้มาคือเฮาดีได้เป็นตาเอาไปหาแล่นแท้
ไปเลย
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ไปเลย คักแหละ
จุ๊บ จุ๊บจุ๊บ
สามตัว
โง่ถึกโง่เมโง่ถึกโง่โอ้ขลามโตนแท้
เดี๋ยวเขาหาอยู่สิเลิกไปหาสิเลิก
เหลือสักอันนี้นะ ฮะฟาร์มเห็ด ฟาร์มเห็ดอ๋ออันนี้ฟาร์มเห็ดนะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนทุกคน ทีเลอ ทางเฮาเลยเฮ้ย
ปิดแล้วก็เฮา
เบอร์เฮาบ่อะไร ลอยเอาจักอัน <laughs> เอาจักครึ่งโลเมื่อเก่งบ่ได้บ่เนี่ย โอ้เขาปิดเมื่อใดทุกคนเลยนะบ่มีทางเฮา เอาตานปิกเลย เบิ่งบ่ได้ทุกคนเขาปิด บรรดาเคยๆทุกคนนะ งานแบบนี้เวะเคยต้องมาแล้วทุกคน เวะเคยต้องมานะบ่มีจัดโต๊ะจีนคืออยู่แถวเมืองนะ เวลามีเวะมีงานต้องใช้สายเคยนะทุกคน เคยทั้งอ้อยต้อย มือสังหารมันถือพานะ
ใบหน้าโทษหรือใบหน้าเหลืองเขาว่ากัน
ที่เลอะ รถไถก็เดี๋ยวมาจอดที่ตัวนี้
อันนี้สำหรับปรุงเลือด ข้าวโพดหัวหอม
นะอันนี้
เอาเดี๋ยวนี้บ่แบบนี้นะ สังหารอยู่นี่บ่ เพิ่มมือสังหารได้แล้วมือสังหาร
จังแหละ
ฮะ
จังแหละ
เอายันเจ้าได้โมเมนบ่ แล
ดูโกไฟเลย ตามันจะมาลั่น
อดีตใต้ต้นมักทัน
สองโน่น
อดีตฮักใต้ต้นมักทัน
เน่าได้งูที่
ปะเลยดิปะเลยหักตัวเลย
มันเนาะไม่โอยมันนี่นะ
โอ้คำเฮอหมอนะบาดถึงตายไว้
โมได้
เลือดมันกับบ้านคักแต่ทุกคน
ไล่มัน
จาง
จางมั้ง เจอสีมันแห้งจางแล้วนี่เนาะ
วักมันหาดหาดลงตามันกันเลย
กับบ้านเป็นต้นแล้ว ซีมันก็
มันมากับทีมสีนี่ทางปุกปังปุกปังไปเพื่อไปมัน
มันอยู่ ที่จุดหมู่มันนะ บ่แม่นที่อยู่บ่อนเดียวมันนะ ที่บ่อนแท้กัน
น่าไหล
บ่เห็น
บ่หมู่มันเห็นบ่พร้อม
ไปไหลสารเลยเนี่ย
เห็นบ่หมู่ไปโง่
เห็นมั้ย
มันห้องอื่นพุ่นนะ
มีเซอร์บ่อนนี้นะ
นี่เจอสองเส้นพ่อแล้ววะ
โอ้ช่องเชื่อเดียวเนาะ
เที่ยวการ
โอ้ จุดเข็ดเหี่ยวมันเหยียบ เอาว่าเลยทอดถุงมือลูกหน้าสิ โอ้ไหว
ขูดหนังขูดเพลทำเรียบร้อยทุกคนทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว นายพรานเองก็จับเอาเสือร้องไห้นะของโปรดในชีวิตเลย เดี๋ยวมาลองเบิ่งเสือเลือดก่อน มาตุ๋ยเลือดก่อนทุกคน
ไปใหญ่จูนะ ตอน
มันสิล่มป้ายบ่นี้นะ
กินมาคลำมัน
อ๋อตลมป้าอยู่บ่ทุกคน
เด้อ
ต้นใหญ่ก็ได้นะ เสือร้องไห้ทุกคนเลย กินแบบสดๆเลย
ไม่กินน้อยเดียวพอนะ
เยอะ ร้อนไปเลยเนาะ
หำมันบ่นะ
หำจะโคกหำจะโคก
หำโง่หำโง่
หำโง่เนาะ
เออ
ขอลองเบิ่งหำต้งมันก่อนทุกคน หำอันนี้หำกินแบบโดดๆสดๆเลยทุกคนกินแบบดิบๆเลยนะหำมันนี่ เดี๋ยวลองมันก่อนบ่เคยกินจักเทื่อนะ คือกินมะกะบกเนาะ <laughs> เป็นมันๆ
มันจะก้นมันจะดาดนะ
เบิ่งก่อนเจ้า
เอาเลยจัด
จัด
ตุยเบิ่งดู
ที่นี่อยู่แล้ว
มันก็ ชิ้นสะโพกมัน
โอ้ยนายคนนี้ยอมโอ้ย มึงข้าได้ซิ
แผนกไส้
เพื่อจะเป็นนาโน่ไอตูบ่
ปลาตะปูขนาดมันนะทุกคน
ไหลออกมาแล้ว
เมื่อไว้ก็ได้
ปูขนาดมันนะสำแหนโป้งเลย เป็นเซฟเลยมา ลองมันก่อน
เฮ้ยอ๋อนี่นะขี้มาลอยนะเฮ้ย
ขี้ล้างอลีเด้เอาไปล้างซะก่อนได้นี่เนาะ ล้างน้ำมันสะอาดซะก่อนได้จึงกินได้นี่ขี้เต็มนะนี่
ขี้เต็ม
โทรหาแม่เขาจู
อันนี้แหละอันเขาเอิ้นว่าโหมาน้อยเนาะบางบ่อนนี่เขาเจ้าเผาหมดต้นนี่เลยได้ เขาเผาแล้วเขาก็ บีออกมาแล้วก็ตุยเพื่อตุยมัน
ปีออกข้างน้อย
3,000 ลืบแล้ว
นับไม่ได้นับมากว่าจะลืบนะ
อันนั้นเป็นของข้อ
มาตับย้อนนะลองมึงดู
ไม่มียอดแล้ว
ในพานบ่ทันได้กินข้าวเช้าทุกคนเลยหม่ำแต่ของดิบฉิบหายแล้ว
มีแก้ว
ข้าวเช้าบ่ทันได้กินคือเดี๋ยวกับข้าวป้าอะไรทุกคนมาอยู่บ้านกันยังบ่ทันกินอย่างนี้ก็ตะเง่นก็ ระดับ2 โมงปลายหา3 โมงแล้ว
เดี๋ยวนี้บ่
พุ่นแลเบิ่งตะเว้นสุดได้ ประมาณพุ่นแล เพมันทันได้ฮีทุกคนเลย บ่มีแนวจำนะกินแบบนี้เลย
เจ้าพาร้อนคือบุตามันแน่นใช่ไหม
เดี๋ยวหลังจากนี้เฮาก็สิคืนขึ้นไปพุ่นแล้วทุกคนนะขึ้นไปเฮิรนบ่อนงานนะ เดี๋ยวเอาซัดไปเฮิรนห้าง สิมีห้างบ่อนเฮ็ดโคนะสำหรับบ่อนเคยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะ เอาไปเฮิรนห้างเฮ็ดใบย่อมื้อแรงทุกคน โซนเพมันนี่ท่านได้ฮีดเอาซ้ำยังผ้าเดียว ไหลไส้บ่ทันแล้ว
จะมันเลย
เพอ่อนได้นี่ทุกคน
ไม่รู้
<laughs> เอาเบิ่งไมโครเฮ็ดกินเลย
ซอยชัก ซอยชัก
บรรยากาศงานมื้ออุ่นดองกะคนก็สิประมาณนี้ทุกคนนะเพราะว่างานดองบ้านในพานนี้ ปีนี้เนี่ยค่อนข้างหลายบ่อนเลยบ้านนี้นี่มีหลายบ่อนทุกคนนะมีแต่งานดองคนก็เลยบ่หลายไปเลย
เฮ้ย ไปซ่า
มื้อแรกนี่ก็มืดคืนแล้วทุกคนเขาคบงานกันทันได้อยู่พีน เขา ยังเมาค้างอยู่เดี๋ยวนี้นะ งานซ้อนๆกันเมื่อคืนนี่ก็งาน อยู่บ้านนี่นะเมื่อคืนนี่ก็มีงานทุกคนนะแล้วก็มื้อนี้เป็นมื้อแห่เคยอีเจ้าหนึ่งนะเมื่อเจ้านี้นะมื้อนี้เป็นมื้อห่อกระต้มหรือว่าเป็นมื้ออุ่นดองทุกคน
ผู้นึงนั้นปักปอดมาได้ปักปอดแล้วลงเขาต้ม
เวะเคยเขาขึ้นมาเฮ็ดห้าง
ตัดปอดมาก่อน
เฮ็ดกิน ย่อข้าวมื้อแลง
แล้วเขาปอดมีชูรสแล้วเอาลงไป นั่นเอาลง เจ้ากระซ้ำให้เราลงไป ปอดลงบนไม่ยิ่งเขา
หนังงาไม้ซ้ำเดียวกับฝึกห้างเนาะ
เออเคยเท่ามาเป็นประมุขให้ลูกให้หลานอยู่แถวนี้เลยนางเว้า
<laughs> หนังฝึกห้างเนื้อลองกินน้ำนะคือนะ
งาใหม่
<laughs>
นี่จะบีมันทอดเนาะ
ตัวบีมัน
อยู่หูนอน หูของหนักดู น้ำชามาดาน ปอดมัน
เฮ้ยมันไม่ได้กินแล้วนะมีตีเราหายเนาะ
มีอยู่ครับต้นฟาด
เจลนี่เจลเพมันเพอ่อนบ่
แน่นอนเลย แน่นอนเลย ฟาดดีเลยผมนะ
อ๋อตัวสีนมันนะทุกคน
แห้งได้ครับนะ เยอะเขานี่แห้งอีกเอาซ้ำนี่ ขามัน ว้าดอกก็ไหลโห้ยถูกป่ะ เอาไป เอาไปทางนั้นเลย แจ้วนะเอา
ขาดไม่ได้จากดีคีน่ะเนาะ
ได้แล้วปะ บ่
คีน่ะขาดไม่ได้จากดีเนาะ
ตัวจะจำนั่นนี่บ่
มาเฮ็ดโคศีลนี่ผัดพอดีพบกับโผบ้าวสินทุกคนเลยเล่ากับมาซอยงานดองนี่ กำลังกินข้าวมั่มๆอยู่ <laughs> ไหน ฮะ
สบายดีพี่น้องกินข้าวน้ำเด้อ
สบายดี
อันนี้จะ
กินซอยโจ้เนาะ
งานดองเนาะมันนี่ก็เอ็ดโคโง่กินแซ่บๆว่าสินก็จักสิแม่นไปทั้งบ้านเจ้าสาวทั้งคุณผู้ถิ่น
ไป บ้าวสินไปทางเรือบ้าวสินนะ ไปหาผู้สาววะ
ที่แม่นเนาะ
เคยได้ลูกเพอเลยเนาะ
จังว่าได้บ่ได้มันมานได้ แซ่บๆเด้อพี่น้องเน่ๆเนาะ
ได้ เต้า กว่ารู้เลยเหลืองกินเนาะฝ่ายนี้เนาะ กว่าเบาสินแล้ว เดี๋ยวก็ได้ลูกเพอมาดำหน้าและปีละมาเนี่ยนะ
จังว่า มานได้มานน้ำมูได้
โบ
สาวชุดล็อกมีมากเลยบ่
ตกลาและเบาสิน หน้าตาดีโบตกลาและ หน้าตาดีได้เนี่ยพอซ้ำ
ผมผู้สาวมากอยู่ดิ
มาเอา ไป
โอ้บ่ธรรมดาทุกคนเอ้ยคาลมเพราะว่าสินก็ได้
เขาเย็นนี่ล่ะ
อ่ะเข้ามาละเดี๋ยวในพานเองก็กินข้าวกินน้ำก็ทุกคนในพานเองท่านได้กินข้าวเลยตั้งแต่เช้ามานี้นะ
เขา มาเขาเย็นนี้ เขาเย็นนี่ไปทีนี้นะ เขาหอน
โอ้ตุ๊
ตรงนี้ไม่เอาเขาเย็น
ข้าวหอนไปข้าวเย็นเฮ้ย
อืม
คาล่ำนะหวัง
เออ ขาว
อืม
ลูกลาม ลูกพอลามบ่ ยืดเรามัน บ่ได้สักชิ้นลูกคนนี้
ส่วนหลายนี่ กินอันนี้นี่แซ่บสุดเลยทุกคนนะถ้าเฮ็ดไปแล้วเสื้อผ้าข้าวย่อไปแล้วมีแซ่บ แซ่บสุดนั่นคือกินข้าโค้งข้าฟดนั่นนี่นะอร่อยมากเนาะอร่อยมากเนาะ
โอ้แน่นอน
อหลีนะทุกคนเอ้ยเบาอหลี
เอาตัวมันมาแน่ไหม
สีนมันคักอหลีเนาะมันยังเว้ามัน
มองถึงพ่อแม่ละ
สีนงูเผามันคัก
ได้อยู่บ่ แน่มาเลย
ตับกับมันครับ
โอ้
สีตัวมีบ่มีผักอีเลิศห่อ
เอามากระลดมัน ได้ประมาณเลย
นี่มีน้ำหมดจะได้มา คนมันบ่นี่ไปเอาวัน
โอ้อยู่เดียวเบียร์มาเย็น
มันอยู่เบิดช่องกองขึ้นมานี้ก่อน เอานี้ไปซ้ำ อีกบ่จะเอาอีกบ่ดำเนินต่ออีกบ่
ยังเลย
แม่นะก็นั้นแหละ
นอนนะ ไปละนอนนอนเวรเดี๋ยวนี้นะ แต่ก้าวน่ะลงนอน
เดียว <laughs>
มาเดียวแล้ว โทษถามมา
<laughs>
อ่ะเดี๋ยว หาจะโจจะตั้งน้ำเขาก็ทุกคนในพานเองก็กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วหาจะโตจะตั้งก็ นี่ก็คำแล้วเตรียมไว้มื้อแรกทุกคนเลย อ่ะบัดนี้เฮาก็ได้เต็ม จัดโต๊ะจะตั้งแล้วแล้วทุกคนเลยนี่ก็คำนะเดี๋ยวในพานกาสีกลับไปหา อาบน้ำอาบทาก่อนเดี๋ยวมื้อแรงสิมาเอาบุญเอวน้ำข้าเจ้านะ ตอนนี้ยังบ่ทันได้เอาบุญเอวได้ในพานกันเลย ยังบ่มีแห้งเอาทุกคนเพิ่งโตดในพานก็ยังบ่ทันได้ดีเปลือได้ยังคัดคัดกินกินอยู่มื้อแรงหมดแล้ว <laughs> เขาเอาไปก้อนแล้วเขานะ โต๊ะตั้งกับเฮากับจัดแล้วแล้วทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเลิกกะในพานกับสีฟ้าไว้จำนี้ก็นะทุกคนเลยไว้พบพอเดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหน้าทุกคนขอขอบคุณขอบเจอทุกการติดตามรับส้มนะ ขอบเจอ FC ที่มาเป็นกำลังใจให้นายพานเสมอมาทุกคนเดี๋ยวนายพานไปขอ เป็นสูตรก่อนทุกคนไปอาบน้ำมื้อแรงมาไหมทุกคนไปได้ทุกคนบ๊ายบายพอกันไหมคลิปหน้า